ขั้นแรกนะครับ กดข้างล่างครับผมคำว่าสมัครสมาชิกนะครับกรอกเบอร์โทรศัพท์ของเราเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับกรอกเสร็จแล้วกดยืนยันครับผม ทางเว็บไซต์นะครับก็จะถามหารหัส OTP ซึ่งรหัส OTP เขาจะ ส่งมาให้เราทางข้อความนะครับ จากนั้นกรอกเลข 4 ตัวที่เขาให้มาเข้าไป จากนั้นกดยืนยันนะครับ แล้วก็มาเข้าสู่การตั้งรหัสผ่านนั่นเองนะครับ ตั้งรหัสผ่านง่าย ๆ ของเราเลยนะครับผม จากนั้นนะครับเราก็กรอก เลขบัญชีนะครับ ตัวบนเป็นเลขบัญชีของเรานะครับ ข้างล่างเป็นชื่อบัญชีของเรานะครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดยืนยัน กดยืนยันนะครับ จากนั้นนะครับก็จะทำ มาหน้าจอ นี้นะครับ เราก็ต้องทำการเปิด User เว็บพนันของเรานะครับ ก็กดที่ฝากเงินนะครับ ขั้นต่ำ300 บาทนะครับ กดยืนยันนะครับผม ขั้นตอนนี้อย่าเพิ่งยืนยันนะครับ มาขั้นตอนนี้ไปที่แอป Mobile Banking ของเรานะครับ Copy ก่อน Copy เลขบัญชีนะครับ บัญชีที่เขาแจ้งมา จากนั้นก็เข้าไปที่ Mobile Banking ของเรานะครับ โอนเงินตาม เลขบัญชีที่เขาให้มานะครับ อย่างในตัวอย่างนะครับ 300 บาท โอนไปนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ มากลับมาหน้าจอนี้ครับ มากดยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่กี่วินาทีก็จะทำรายการสำเร็จนะครับผมเมื่อทำรายการสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถเข้าเล่นเว็บ BM Club ได้เลยนะครับ ขอให้เพื่อนทุกคนสนุก และเฮงๆครับผม